พระมหาจักรพรรดิให้พระมหาธรรมราชาขึ้นไปครองราชย์อยู่พิษณุโลกใช่ไหม
โอเค
ขณะที่ธรรมราชาครองอยู่พิษณุโลกพระมหาจักรพรรดิก็มีโอรสครองราชย์อยู่ที่อยุธยาใช่ไหม
อืม
อ่า บุเรงนองจากพม่าก็มา มาล้อมอยุธยา
อืม
แล้วก็ทำสงครามรบกันอยู่ประมาณสักหนสองหนอะไรเนี่ยจนกระทั่งถึงปีสองหนึ่งหนึ่งสอง บุเรงนองยกทัพใหญ่มา จะเอาให้ได้เข้าใจไหมสองหนึ่งหนึ่งสองเสียกรุงครั้งแรกใช่ไหม
ครับ
ในพระราชพงศาวดารไทยก็ว่าไปในเอกสารไทยบอกว่า มีข้าราชการไทยขุนนางไทยเนี่ยเปิดประตูเมืองให้กับพม่าใช่ไหม
ครับ
แต่ในเอกสารวันวลิตพ่อค้าฮอลันดา คนที่เปิดประตูเมืองให้พม่าน่ะเป็นเมียพระมหาธรรมราชา
อ้าว
โอเค เรื่องไม่จริงหรอกมานี่มันเป็นคำบอกเล่า
ครับ
คือเป็นคำบอกเล่าเป็น fake news นะ แต่มันส่อให้เห็นว่า พระมหาธรรมราชาเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทัพบุเรงนอง
อืม
เพราะบุเรงนองเนี่ยเขาต้องมายึดเมืองเหนือก่อนถึงจะมาตีอยุธยา
อืม ครับ เพราะฉะนั้นยังไงต้องเจอ
การยกทัพเป็นเรื่องปกติต้อง
อ่า
มายึดเชียงใหม่ยึดสุโขทัยยึดพิษณุโลกเนี่ย
อ่า
แล้วถึงจะเอากองกำลังเนี่ยลงมายึดอยุธยา
อ่า
พระมหาธรรมราชาก็อยู่ในกองทัพบุเรงนอง สมมติอย่างไง จะเท็จจะจริงยังไงก็ตาม พระมหาธรรมราชาต้องการเป็นกษัตริย์อยุธยา
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเขาอยู่พิษณุโลกนะแต่ในใจ
โดย
อ่า
โดยข้อเท็จจริงนะ กษัตริย์ตั้งแต่เชียงใหม่เนี่ยอยากเป็นกษัตริย์อยุธยาทั้งนั้น พระเจ้าติโลกราชยกทัพมายึดสุโขทัยต้องการจะตีอยุธยา ติโลกราชจากเชียงใหม่อะนะ
คือเหมือนเป็น concept ของ
มาเขาต้องการออกอ่าวไทยไงออกทะเลไง
สมัยนั้น อ่าเพราะว่าอยุธยามันคุมปากน้ำอยู่ใช่ไหม
ใช่คุณไม่ใช่คุมปากน้ำคุมอ่าวไทย
อ่าคุมเส้นทางอ่าคุมอ่าวไทย
เพราะฉะนั้นสมัยนั้นอ่ะสมัยติโลกราชยกทัพจากเชียงใหม่ลงมาเนี่ยมายึดสุโขทัยพิษณุโลก พระเจ้าติพระบรมไตรโลกนาถอยุธยาต้องยกทัพขึ้นไปรับที่พิษณุโลกไง
อ่า
แล้วให้ลูกเนี่ยครองเป็นกษัตริย์อยู่อยุธยา
อืม
มันเป็นที่หมายปองอยุธยา เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาหรอกถ้าพระมหาธรรมราชาอยู่ที่โลกต้องการจะเป็นกษัตริย์อยุธยาก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
อยากจะ อืม
เพราะใครๆก็คิดอย่างนั้นได้ทั้งนั้นแหละนะฮะ
ครับ
โอเค ในที่สุดพระมหาธรรมราชาก็สำเร็จเมื่อบุเรงนองยึดอยุธยาได้ แล้วยกอยุธยาให้ธรรมราชาเป็นกษัตริย์
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง